ชานเกมเมอร์ มีน้ำท่วมขังและมีกลิ่นเหม็นอ๋อโอเคไปไม่ได้ไปไม่ได้โอเคอุ้ยอะไรเงาเงาแน่เงาคน ใช่จะเล่นนะอย่านะอย่านะอะจึกจึกเยอะเอ้ยโอ้โห เอาหายเอาเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับมาเจอแมปน่าสนใจมาอีกแล้วนะฮะเทป เทอร์มินัล เป็นแนวสยองขวัญลึกลับนะฮะในเรื่องนะฮะคุณจะได้ทำงานอยู่กับบริษัทเทปนะครับ VHS นะครับที่คุณไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลย <laughs> ผมเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยโอเคเป็นบริษัทเทปเหรอน่าสนใจฮะเป็นยังไงไปชมกันเลยลุย กดเพื่อเริ่มกดเพื่อเริ่มนะฮะ ไปฮะโอ้อันนี้ที่ไหนเนี่ย น่าสนใจฮะ โอเคที่ทำงานเราเหรอฮะเนี่ยโอเคอ๋อแนะนำว่านี่คือที่ทำงานของเราฮะโอเคพอเริ่มแล้วนะฮะโอเคฮะมีคอมพิวเตอร์กับเทปฮะเกี่ยวกับเทปฮะจงใส่ใจทำความสะอาดฮะอ๋อโอเคฮะเป็นป้ายเตือนฮะทำความสะอาดฮะโปสเตอร์สำหรับภาพยนตร์ของฉันปิดไฟผู้สร้างโดยคิตตี้ฮะอันนี้เป็นคู่มือการทำงานฮะคำแนะนำทบทวนเทปฮะ VHS ฮะทั้งหมดภายในสิ้นวันนี้ 2. ทบทวนตามดุลยพินิจของคุณฮะ 3. อย่าออกจากออฟฟิศของคุณโดยไม่ได้รับอนุญาตการไม่ปฏิบัติตามจะส่งผลให้เกิดการลงโทษทางวินัยทันทีโอเคเราต้องดูเทปเหรอหน้าที่เราคือต้องดูเทปเหรอเอานี่ไงเทปเอาเลยดีกว่าฮะเทปโอเค ไม่ยากเท่าไหร่ฮะก็ดีฮะเป็นผู้ทดสอบการดูเทปอะฮะกดปุ่มเพื่อ reboot ฮะแต่มันเป็นเทปวิดีโอเหมือนคอมพิวเตอร์จังเลยทำไมต้องมีสแกน โอเคฮะเป็นการทดสอบอะไรบางอย่างฮะอ๋อวันที่ที่บันทึกฮะยินดีต้อนรับฮะโอเคฮะกดดูเทปฮะอุ้ยเอา เฮ้ยอะไรอะ เราเข้ามาอยู่ในเทปเลยเฮ้ยเหมือนที่เราเคยอยู่เลยอะ อะไรอะพูดอะไรอะอ๋อลิฟต์ไม่ว่างอะโอเคฮะโอ้ฉากสวยอยู่นะฮะเนี่ยโอเคฮะ นี่อะไรอะ จดหมายสำหรับแม่ของฉันเราเขียนมาเพื่อแจ้งให้คุณทราบว่ามีการชำระล่าช้าตามข้อตกลงที่ลงนามคุณเป็นหนี้อยู่จำนวนจุดๆดอลลาร์ขณะนี้การชำระเงินที่ค้างชำระมาเป็นเวลา4ปีซึ่งอาจส่งผลให้ต้องถูกดำเนินคดีซึ่งอาจรวมถึงการจำคุกโปรดชำระจำนวนเงินจุดๆภายในวันที่เป็นใบแจ้งหนี้ฮะอันนี้อะไรฮะแจ้งเตือนการไล่ออกเมื่อกี้ชำระหนี้ทีนี้จะโดนอพาร์ตเมนต์ได้หรอสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยอพาร์ตเมนต์นะฮะโปรดทราบว่าค่าเช่าของคุณเกินกำหนดกรุณาพูดคุยกับพนักงานแผนกต้อนรับเพื่อจ่ายเงินเอาไม่ได้จ่ายตังค์เหรอเราไปนี่เหรอเนี่ยเข้ามาในบ้านแล้วโอเคฮะมีโน้ตเขียนเป็นโน้ตจากแม่เราฮะอย่าดูทีวีดึกฮะ <laughs> นี่อะไรอ่ะอ๋อส่วนผสมอาหารฮะโอเคนี่แหละโคมไฟเราหายไปอ่ะ <laughs> ขายไปแล้วอ่ะนี่ขายไปแล้วอันนี้เป็นหมอนของเราหมอนเก่าของเรามีโต๊ะคอมตรงนี้ด้วยโอเคเป็นจดหมายค่าเช่าค่ะค่าเช่าของเดือนนี้เขียนหมายเลขอพาร์ตเมนต์ของคุณและประทับตาโปรดวางที่กล่องจดหมายในออฟฟิศอ๋อ อย่าลืมหยุดพักผ่อนบ้างนะทุกอย่างจะโอเคอ๋อเราบอกตัวเองไว้เหรอ โน้ตเต็มไปหมดเลยอะนามบัตรของพ่อฉันฉันจำได้ว่าพ่อแม่ฉันตื่นเต้นมากแค่ไหนแต่มันก็เป็นไปได้ขึ้นมาพร้อมสำหรับอนาคตของวิดีโอเกมหรือไม่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่บนขอบฟ้าออกแบบมาเพื่อขนส่งคุณไปยังโลกใหม่ทั้งหมดโทรจุดจุดจุดสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมอ๋อแต่ตู้เย็นตู้แช่ว่างเปล่าเหมือนเคยเอาบางทีฉันอาจปรุงอาหารเพื่อเปลี่ยนเทปนี้ได้ปรุงอาหารเหรอปรุงยังไงอะนี่เหรอนี่เตาเหรอโอเคเตาทำอาหารตรงนี้เสียเอาไฟดับเอาไฟดับเฉย เอามืดมองไม่เห็นเลยมีการแจ้งเตือนที่คอมพิวเตอร์อยู่ตรงไหนอะคอมพิวเตอร์อยู่ตรงไหนก่อนไหนอะมืดตึ๊บขนาดนี้เฮ้ยเสียง โอ้ โอ้ มันแปลกมากแปลกสิจู่ๆก็มืดไป เอาเทปเอามีเทปอีกม้วนเอาต้องดูเทปสินะเอารู้แล้วรู้แล้วเล่นไปละโอเคดูเทปฮะกดเพื่อดูฮะเติมฮะดูเทปฮะอุ้ยเทปนี้มันจะพาเราไปไหนอีกอะเข้าท่าฮะแบบนี้เป็นเจ้าหน้าที่ดูเทปกดดูเทปแล้วเราไปสถานที่นั่นได้เลยอะเจ๋งอะน่าสนใจอะยินดีต้อนรับสถานที่ฮะ อุ๊เสียงฝนกินอะไรอ่ะอุ๊ ฝนตกฝนตกโอเคต้องรีบเข้าละ โอเค มันโผล่ไหนแล้วเนี่ย โผล่ไหนกันอุ้ย ไฟดับโอ้โหนี่มันโรงเรียนของฉันนี่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะห้องฉันอยู่06อ่ะห้องอยู่06อันนี้อะไร010เหรอ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เล่นเลยอ่ะมาถึงก็เล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหมตาฝาดเหรอเอกสารรายละเอียดแสดงอาชีพที่กำลังส่งมา อ๋อเป็นป้ายรางวัลต่างๆของโรงเรียนฮะไม่มีอะไรฮะ มันล็อก อย่ารบกวนฮะป้ายนี้อย่ารบกวน มันล็อกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงห้อง06 06ห้องเราโอเค กระดาษโน้ตฮะ เฮ้ยนี่บ้านฉันนี่ โต๊ะของฉันอยู่ด้านหลังซ้ายด้านหลังซ้ายนี่เหรอ โอเค นี่คือโต๊ะของฉันฉันจำได้ว่ามันพังทลายวันนี้ฉันควรทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นบางทีอาจมีบางอย่างที่ฉันสามารถหาได้ในล็อกเกอร์อ๋อในล็อกเกอร์เหรอ ล็อกเกอร์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีล็อกเกอร์ปะ อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงล็อกเกอร์ โอเคเอาไม่มีอะไรเลย เอา เห็นจะมีอะไรเลย เอ้ยอะไร เฮ้ยมีกระดาษมีกระดาษโอเค อย่ามองลงมายกศีรษะขึ้นสูงเอ้าอะไรที่ฉันต้องเก็บไว้โอเคชาร์จแล้วคุณจะโอเคโอเค ชาร์จแล้วคุณจะคุย <laughs> คืออะไร เอา ล็อกเกอร์อ๋อมันให้สำรวจล็อกเกอร์โอเค มีอะไร ฟิวเจอร์บอร์ดเฮ้ยอะไรอ่ะใครวางอะไรไว้เอ้ย ทำไมเราถูกขังอยู่ในล็อกเกอร์อ่ะหรืออะไรที่ไหนอ่ะทำไมเราตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจเต้นแรงอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอาออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาเกิดอะไรขึ้น <laughs> งง เกิดอะไรขึ้นอ่ะอาหารกลางวันวันนี้แย่มาก <laughs> แย่มากมีคนโน้ตไว้หมดเลย นี่ไงฉันไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลย คืออะไรไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ยกเว้นการคำนวณ คือ <laughs> เอา ใครโน้ตอะไรไว้เต็มไปหมดเลย เอา เราไปไหนต่อ เอา โต๊ะสำรวจโต๊ะ บันทึกเคมีอ๋อแมวกูเจาะน้ำมัน อ๋อโต๊ะแต่ละคน การบ้าน <laughs> การบ้านการบ้านการบ้าน อย่างเยอะโต๊ะว่างเปล่าเอ้า นี่อะไรห้องอะไร เออเอาเฮ้ยมันล็อกเฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันออกไป เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอุ้ยอะไรเฮ้ยไม่มีจออ่ะ เฮ้ยเอาภาพดับเอาอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยประตูอุ้ยประตูเปิด มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอด ตลอดเลยนะ อุ้ยไงอ่ะ แล้วไปไงต่ออ่ะ ต้องสำรวจเหรอ โอ้ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรไฟไหม้ฉันต้องออกไปจากที่นี่เอา ไฟไหม้อะไรเนี่ย ไฟกระพริบตรงนี้จู่ๆก็ไฟไหม้เฉยเลย <laughs> ไปดีกว่าไม่อยู่ละไม่อยู่ละโอเคฮะ ทางออกทางนี้ เป็นโน้ตฮะเดือนแห่งชาติเพื่อป้องกันการกลั่นแกล้ง คือยังไงอะ ป้องกันการกลั่นแกล้งเหรอมีอะไรอยู่ข้างหลังคุณดิเออเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะไรอะไร แน่ เมื่อกี้ยังบอกป้องกันการกลั่นแกล้งอยู่เลย <laughs> มันก็แกล้งกับเราซะแล้วไม่มีอะไรคุณทำให้ทุกอย่างผ่านด้วยตัวเองแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคผ่านแล้วอ่ะโอเคเอ้านี่มันที่ทำงานเรานี่ เอ้าทำไมจอค้างเฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ย อะไรอ่ะ เป็นเทปที่สยองขวัญอ่ะบางอย่างผิดปกติอ่ะเอ้ามีคนล็อกเราจากข้างนอกอ่ะโอ้ย ฉันตายแล้วเหรอ เอ้า ใจเย็นพ่อหนุ่มดูเทปล่าสุดนั่นเทปอะไรอ่ะไม่เล่นแล้วไม่อยากดูแล้วฉันอยากออกไปแล้วอ่ะฉันอยากออกไปแล้วอ่ะเราไม่เคยเล่นแล้วคุณก็ต้องการเงินไม่ใช่เหรอไม่เอาอ่ะอยากออกไปจากที่นี่แล้วไม่ได้ฉันโทรหาตำรวจนะ <laughs> อย่าลืมว่าใครควบคุมที่นี่เงียบๆแล้วก็ดูเทปไปซะอย่ามาหลอกนะเฮ้ยเทปอะไรอ่ะนี่เหรอเอามันไม่ต้องออกมาใส่ไว้ให้แล้วอ่ะมันให้ดูเทปอีกแล้วอ่ะคือไงอ่ะ อุ้ย มาโผล่ไหนแล้วเนี่ย ก็โผล่ที่เดิม ดูเทปเทปซ่อนเทปอีกเทปซ่อนเทปเหรอ อุ้ยอ๋อรอบนี้ออกได้ฮะคืออะไรอ่ะ อุ้ยมีน้ำ อะไรอ่ะ โอ้ยมีน้ำท่วมขังแล้วมีกลิ่นเหม็นอ๋อโอเคไปไม่ได้ไปไม่ได้โอเคอุ้ยอะไรเงาเงาแน่เงาคน ใช่จะเล่นนะอย่านะอย่านะอะจึกจึกเยอะเอ้ยโอ้โห เอาหายเอาเฮ้ย เอาอะไรอะไร อย่านะอย่านะ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคข้อความดูเหมือนว่าจะได้ครอบครองชั้นนี้มันจะไม่ใช้เวลานานจนกว่าเราจะตายจากที่นี่ทั้งหมดเอาทำไมอ่ะ คือยังไงอ่ะ โน้ตแปลกๆอ่ะกระดาษแสดงรายละเอียดวิธีการออกไปถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณจะต้องออกไปบันไดทางลงของคุณอ่ะมันจะไปที่ชั้นล็อบบี้ที่2ของอาคารมันเงียบสนิทจนสามารถได้ยินเสียงหัวใจเต้นได้อ๋อไอ้บันไดเมื่อกี้อะเหรอมันไปไม่ได้แล้วอ่ะก็น้ำมันขังแล้วจะไปยังไงอ่ะเอา อะไรอ่ะอันนี้อ่านยังกระดาษที่อธิบายว่าทำไมเราอยู่ที่นี่อ๋อทำไมอ่ะพวกเขายืมขยะให้เราเพราะพวกเขารู้ว่าไม่มีใครใส่ใจพวกเราฉันยังไม่ได้พบใครสักคนเติบโตขึ้นมาด้วยจิตใจที่ดีเลย เอา คือยังไงสลีปที่มีชื่อของผู้อื่นเทปนี้เป็นกับดักถ้าคุณเล่นมันแล้วอย่ากล้าออกไปอย่ากล้าออกไปคืออะไร <laughs> อย่ากล้าออกไป <laughs> ก็คือไม่ให้ออกไปเงี้ยเหรอ นี่อะไรอะ ดูอ่ะเดี๋ยวดู อุ้ยเจ้าอุ้ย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 มีคนตายเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ยโอ้โหมีแมงวันขึ้นแล้วอ่ะ เซนเซอร์เหรอเนี่ยเซนเซอร์เป็นหุ่นกระบอกอ่ะเดี๋ยวนะทำให้ไม่น่ากลัว <laughs> จดหมายของคนที่ตายที่ไม่เคยถูกส่งฉันขอโทษที่ทิ้งพวกคุณไว้ฉันหวังว่าฉันจะสามารถวางอาหารไว้บนโต๊ะได้เมื่อฉันกลับมากรุณารอฉันล่ะ คงไม่รอแล้วล่ะ ตายอยู่นี่แล้วอ่ะ คือไงอ่ะเป็นศพไปแล้วอ่ะหมายถึงเราเหรอตัวเราเหรอเนี่ยกลับเข้าร่างไม่ได้แล้วเงี้ยเหรอเขามีเทปอยู่ที่มืออ่ะอ๋อโอเค งงอ่ะอ๋อเอาเทปนี้ไปเล่นที่คอมพิวเตอร์โอเคโน้ตที่เขียนไว้ฉันตายแล้วเข้าไปในขณะที่คุณทำได้โลกแห่งความจริงคือนรก เงโลกแห่งความจริงคือนรกเหรอ คือไงอ่ะต้องไปดูเหรอ เอาเราได้เทปแล้วไปเลยดีกว่า อุ้ยเทปมันเรืองแสงด้วย <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นที่เนี่ยเนี่ยมีคำถามด้วยคุณไร้ค่าเหรอไม่ดีเรามีคนมีค่านี่เราต้องไม่เอ้าเอ้ยเราจะเลือกอันไหน <laughs> มันมีใช่กับใช่ โอ้บังคับโอ้นั่นแสงอะไรอ่ะเหมือนบางอย่างบอกฉันให้ต้องรีบไปนะอะไรอ่ะไปตรงแสงนั่นเหรอมองเห็นใกล้ๆแล้วโอเคอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย ไม่โอ้พระเจ้านั่นฉันนี่ เฮ้ยเฮ้ยนายบีบคอเราทำไมไม่มีทางนะไอเทปเดี๋ยวนะอ๋อ ไอวันที่บันทึกเนี่ยมันเป็นวันพรุ่งนี้เหรอเอ้าทำไมเราเห็นวันพรุ่งนี้แล้วอ่ะทำไมอ่ะทำไมฉันกลับมาที่นี่อ่ะไม่ฉันตายแล้วเหรอเฮ้ย ฉันรู้ว่าพวกคุณอยู่ข้างนอกนะเฝ้าดูฉันอยู่ใช่ไหมปล่อยฉันออกไปจากที่นี่นะไปเลยเอาปล่อยไปโอ้ยพูดปล่อยมันก็ปล่อยง่ายๆเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยว โอ้พระเจ้า ฝันร้ายเหรอเนี่ย อะไรเกิด อะไรขึ้นเนี่ย งงเลย <laughs> งงเลยฮะ หนังสือฮะ มีเทปอะไรฮะนี่เป็นคู่มือใช้คอมพิวเตอร์ฮะ หมอน ฉันกำลังหิว อ๋อ ไปทำอาหารที่ไมโครเวฟฮะ โอเค เยี่ยมเลย ต่อ หิวเลยเล่นมาตั้งนานแล้วหิวแล้ว <laughs> เล่นมาตั้งนานหิว แปะป้าย โปสเตอร์ต่างๆฮะ อุ๊ ดูได้ อ๋อนี่มันเป็นตู้เสื้อผ้าอ๋อไม่มีอะไร เฮ้ยเสียงอะไรฉันต้องซ่อนตัวเดี๋ยวซ่อนตัวตู้เสื้อผ้าซ่อนอะไรมีอะไรมาไม่รู้อะซ่อนไว้ก่อนคืออะไรอะ เสียง อุ้ยโอ้โหมันถีบประตู อุ้ยเอา อุ๊ อุ้ย ผมว่าจะปลอดภัยแล้วนะ อะไรอะ ใครอะใคร ฆาตกรเหรอรอดเหรออันนี้คือเรารอดเหรอ เราเปลี่ยนอนาคตได้เหรอคือไง เรารอดแล้วดิโอเคเรารอดเอา มันจบแล้วใช่ไหม เอ้างง ขอบคุณที่เล่นเกมเรานะฮะโอเคฮะโอ้ อ๋อนี่จบแล้วคือเรารอดเหรอโอเค โอ้ยสนุกดีฮะแต่เนื้อเรื่องยังงงๆอยู่ฮะ <laughs> เนื้อเรื่องยังงงๆอยู่นิดหน่อยฮะ <laughs> แต่ว่าก็จะมีจุดที่ให้ตื่นเต้นเล็กน้อยอยู่ฮะก็พอใช้ได้ฮะแบบนี้โอเคฮะเป็นไงบ้างฮะก็ jump scare มีน้อยฮะแต่ว่าเนื้อเรื่องยังงงๆนิดนึงฮะเราน่าจะรับบทเป็นคนที่ทำงานอยู่บริษัททำเทปนะฮะแล้วพอดูเทปปุ๊บเราก็ไปเจอเหตุการณ์เก่าๆที่เราเคยไปสถานที่นั้นๆนะฮะพอดูไปเรื่อยๆนะฮะมันจะเกี่ยวกับเรื่องฆาตกรรมของตัวเราด้วยนะฮะเรื่องก็จะงงๆนิดนึงนะ หวังว่าจะชอบนะฮะ ถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ วันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ นี่ต้องไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย เย้เย้เย้
จานเกมเมอร์